สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ร้านน้องสตางค์นะคะ จะมาอัปเดตรถให้ดูค่ะว่ามีรถอะไรบ้าง คันนี้ค่ะวาซากิล้อแม็กหน้าหลัง ยกแยกได้หมดค่ะ ก็จะมีเทน่านิว จะยกจะแยกได้หมดเลยค่ะ สนใจคันไหนนะคะ ทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ หรือโทรมาติดต่อสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวลงเบอร์ไว้ด้านล่างให้ค่ะ คันนั้นก็จะเป็นเวฟแซดนะคะ คันสีน้ำเงิน สภาพก็จะประมาณนี้ค่ะ ชุดสีก็มีแตกหักด้านหลังนิดหน่อย ก่อนจอดเจ้าของเดิมบอกว่าสตาร์ทติดขี่ได้ค่ะ คันนี้ก็เป็นสมาย มีเล่มสตาร์ทติดขี่ได้ค่ะ ยกแยกได้เหมือนกัน คันนี้เทน่านิวล้อแม็กซ์ สามก้านไม่มีเล่มนะคะ ใหม่ส้มค่ะ รถเดิมๆเลย สายออโต้ค่ะ ล้อแม็กหน้าหลัง จะยกจะแยกได้เหมือนกันค่ะ ไม่มีเล่มนะคะ ดีมคันนี้สตาร์ทติดขี่ได้ 3,900 บาท ดีมคุรุสภานะคะ สีสันไม่ค่อยสวยแต่ว่าเครื่องดีค่ะ ขับกลับบ้านได้เลย แล้วก็จะมียามาฮ่าคันนี้นะคะ ยกแยกได้เหมือนกัน เวฟร้อยคันสีแดง ขายตามสภาพนะคะ รถมอเตอร์ไซค์ของเราก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ยกแยกได้หมดทุกคันเลย สนใจคันไหน ชิ้นไหนโทรมาสอบถามก่อนได้ค่ะ มีบริการส่ง มีเก็บเงินปลายทางค่ะ และลูกค้าสามารถ ทักเฟซ แอดเฟซ ทักไลน์ คอลมาดูสินค้าก่อนได้ค่ะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตสินค้าประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ